สวัสดีค่ะ Money Channel คลิปนี้จะมาอัปเดตการถอนเงินยอด สามร้อยห้าสิบ บาท ซึ่งยอด สามร้อยห้าสิบ บาทนี้ได้รับฟรี ได้รับจริง ได้รับง่าย ได้รับแบบไม่เสียค่าธรรมเนียมแม้แต่บาทเดียว ซึ่งแอปที่จ่าย สามร้อยห้าสิบ บาทก็คือแอปนี้นะคะ Lucky Unscrew วันนี้เดี๋ยวจะสอนการถอนตรงนี้ให้ดูอีกรอบหนึ่ง แต่ว่าก่อนที่จะไปถึงเมนูการถอน หน้าตาของ Lucky Unscrew เป็นแบบนี้ การหาคะแนนก็คือเล่นเกม กดเล่นเกมลงนี้แล้วก็ทำภารกิจตามนี้ ซึ่งภารกิจพวกนี้นุชพูดบ่อยแล้วในการที่เราจะหาที่เป็นอ่าเหรียญทอง แต่ว่าวันนี้นุชจะพูดถึงการถอนที่เป็นธนบัตรสีเขียว ให้เรามาเน้นตรงนี้ นี่นะคะ ให้เรากดตรงนี้ ซึ่งธนบัตรสีเขียวอ่ะเขาจะให้รางวัลตรงนี้เยอะกว่า นี่ ก็ มันจะเป็นการทำภารกิจสะสมไปเรื่อยๆค่ะ ถ้าเราทำไอ้ตรงนี้ผ่านไปจนถึงระดับ หกสิบ ใช่ไหม เราก็จะได้รับเงิน สามสิบสอง บาท หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็จะได้รับเพิ่มอีก สาม สามสิบสอง บาท สองร้อยสี่สิบ ก็ได้รับเพิ่มนี่ประมาณนี้ ทำไปเรื่อยๆค่ะ สะสมไปเรื่อยๆ แล้วค่อยไปกดถอน ส่วนอย่างอื่นนะคะ อย่างอื่นก็จะเป็นการเล่นเกมแล้วก็การเชิญเพื่อนอ่ะถ้าอยากจะเชิญเพื่อน เราก็สามารถมากดคัดลอกลิงก์ตรงนี้แล้วก็เอาไปแนะนำเพื่อนสำหรับคนที่อยากจะแนะนำเพื่อน แต่ถ้าเราไม่อยากแนะนำเพื่อน เราอยากจะเล่นเองถอนเอง ถามว่าได้ไหม คือคิดว่ามันได้นะ เพราะว่ามันได้คะแนนง่าย แต่ว่ามันอาจจะมีปัญหาเวลาการถอนตรงนี้ก็ได้ ก็ถ้าจะให้ดีก็แนะนำเพื่อนสักคนหนึ่งสองคนหรือสามคนก็ได้ ประมาณนี้แล้วเราค่อยมาเล่นเกมแล้วก็ค่อยกดถอนนะคะ อย่างที่บอกค่ะว่าวันนี้เดี๋ยวจะสอนการถอนเงินจากธนบัตรเข้า True Money Wallet นะคะ ว่าเขาถอนกันยังไง มันมีเงื่อนไขอะไรบ้าง ก็เดี๋ยวไปถอนกันเลยดีกว่านะคะ การถอนเงินอ่ะเราก็กดเข้าไป ยอดเงินที่ถอนขั้นต่ำก็คือ สามร้อยห้าสิบ สูงสุดในการถอนก็คือ หนึ่งพันสี่ร้อย บาท วิธีการถอนก็คือให้เรากดจำนวนที่เราอยากจะถอน ส่วนยอดเงินของเราจะอยู่ตรงนี้ นี่ค่ะ อันนี้บันทึกการถอนเมื่อกี้ให้ดูไปแล้ว นี่นะ บันทึกการถอน อ่ะโอเค เสร็จแล้วกดที่ถอนเงิน ตรงนี้ พอเรากดที่ถอนเงิน เขาจะให้เราใส่เบอร์ True Money Wallet ใส่ชื่อใส่นามสกุลนะคะ เราใส่เสร็จเรากดที่คำว่าส่ง อ่ะ ยืนยันอีกรอบหนึ่ง ยินดีด้วยเงินจะเข้าภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อันนี้เราถอนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวให้ดูบันทึกการถอนอีกรอบหนึ่ง นี่สถานะคือรอการดำเนินการ อันนี้คือการถอนเงินของเขาจะเป็นแบบนี้ ส่วนเมนูอื่นๆก็ไม่มีอะไรเยอะค่ะ ไม่มีอะไรยุ่งยากซับซ้อน ก็แค่เล่นเกม แล้วก็ทำภารกิจตรงนี้ก็ได้ เนี่ยภารกิจ ภารกิจประจำวันก็มีนะ นี่ค่ะ ซึ่งภารกิจประจำวันน่ะเขาจะให้เป็นเหรียญทองมากกว่า แต่ถ้าเราอยากได้ธนบัตรก็ตามนี้ค่ะ อย่างที่บอกค่ะว่าเขาก็จะมีเวลาให้เรา มีกิจกรรมให้เรา แล้วก็สะสมไปเรื่อยๆเอา ส่วนถ้าใครอยากจะแนะนำเพื่อนก็เมนูตรงนี้ เราสามารถมากดคัดลอกลิงก์แล้วก็เอาไปแนะนำเพื่อนได้นะคะสำหรับคนที่อยากจะแนะนำเพื่อน ก็เมนูของเขาไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ ยังไงก็ลองเล่นดูสำหรับคนที่เป็นสายเกม แต่ถ้าเราไม่ใช่สายเกม เราอยากจะได้ อยากจะได้เงินจากอย่างอื่นก็ฝากกดติดตามไว้นะคะ แล้วก็เอ่อลองดูหน้าโปรไฟล์ช่องได้ หน้าโปรไฟล์ก็มีวิธีการหาเงินออนไลน์ต่างๆ เลือกเอาว่าเราอยากจะหาเงินออนไลน์ยังไงนะคะ เลือกเอาที่เราสะดวกและก็สบายใจที่สุดละกัน คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ค่ะสำหรับการสอนการถอนเงินจาก Lucky and School เข้า True Money Wallet ใครสนใจกดสมัครได้ ใครชอบฝากกดติดตามไว้ ใครไม่ชอบปล่อยผ่านไปได้ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ แล้วเรามาเจอกันในคลิปหน้านะ ขอบคุณค่ะ